ต้องขอบคุณวิธีการล้างพิษของเจ้า หากเทียบกันแล้วดูเหมือนว่าเจ้ายังมีความสามารถอยู่บ้าง ขอบคุณที่เจ้ามาปรากฏตัวทันเวลาเพื่อที่ข้าจะไม่ได้ถูกวางยาพิษโดยฮันโซ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังวางแผนทำแบบนี้ ทักษะที่เขาฝึกนั้นเป็นศิลปะที่ชั่วร้าย ร่างกายของผู้ฝึกจะมีกลิ่นเหม็นเน่า ข้าตระหนักถึงสิ่งนี้เนื่องจากเหตุและเงื่อนไขโดยบังเอิญ เจ้าเก่งมากกูซวนเฉินขโมยผลงานของข้าไปหน้าด้านๆดังนั้นนี่จึงเป็นวิธีการที่เขาใช้เพื่อควบคุมผู้คนหรอ ทักษะนี้จะรับหยินและเติมหยาง ผู้ฝึกนั้นมีหยางอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่แมลงพิษก็เหมือนกับหยิน บุคคลหนึ่งไม่สามารถฝึกทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ เอ๋ เจ้าหมายความว่าฮันโชไม่ใช่คนเดียวที่แอบฝึกทักษะชั่วร้ายเช่นนี้ในนิกายหรือไม่ ข้าเกรงว่าเขาคงจะโกรธมากตอนนี้ น้อยไอ้โง่ฮันโช เขาล้มเหลวจริงๆ เสียชีวิตยังไม่พอ แต่ยังทำให้ข้าสูญเสียแมลงพิษสองตัวไปด้วย อะไร เดิมทีข้าจะรอจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเพื่อที่ข้าจะได้ใช้ประโยชน์จากเขา ตอนนี้แผนข้าถูกทำลายโดยเด็กที่ปรากฏตัวมาจากไหนไม่รู้ เนื่องจากเจ้ามีความสามารถมาก งั้นข้าสามารถใช้เจ้าแทนฮันโชคนงี่เง่าคนนั้นได้ หอคุมกฎ ว่าไงนะ ฮันโชเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ด้วยน้ำมือของลูกศิษย์ภายนอกที่ไม่ทราบที่มาหรอ หวังเทียนเป่าผู้เฒ่าหอคุมกฎระดับควบคุมวิญญาณขั้นต้น ขอรับศิษย์ได้เห็นกับตาตนเอง ท่านอาจารย์ศิษย์ได้ตรวจสอบและพบว่ามีคนเห็นโม่หลูเสวียออกจากหอปรุงยาตอนดึกก่อนหน้านั้นนางได้นำศิษย์ชั้นนอกสุดหล่อมาที่หอปรุงยาชื่อกูซวนเฉินว่ากันว่าผู้อาวุโสหวูหยายังให้รางวัลเขาด้วยที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดในฐานะศิษย์ชั้นยอด แม้ว่าการแต่งงานระหว่างน้องฮันและหลูเสวียจะถูกตัดสินใจโดยผู้อาวุโสหวูหยาเป็นการส่วนตัวแต่ศิษย์น้องฮันคิดว่าศิษย์น้องหลูเสวียลังเลอยู่เสมอดังนั้นเขาจึงไปที่นั่นและสัญญาว่าจะไม่บังคับนางแต่ใครจะรู้ว่าน้องสาวหลูเสวียจะยังคง นางวางแผนกับศิษย์ภายนอกเพื่อลอบสังหารเขา ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่ทราบที่มาของศิษย์คนนั้น ดังนั้นเขาจึงอาจแอบเข้ามาโดยเจตนาไม่ดี อวดดี นิกายจีเทียนที่สง่างามของเราจะยอมให้เด็กที่หยิ่งผยองกระทำแบบนี้ได้อย่างไร แต่น้องหลูเสวียก็เป็นหลานสาวของผู้เฒ่าวูหยาและเด็กคนนั้นดูเหมือนจะสำคัญมากสำหรับผู้เฒ่าวูหยาเรื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดมาก ไม่ว่าพวกเขาจะมีสถานะอะไร หอคุมกฎจะต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และจะไม่ปล่อยพวกเขาไปอย่างไม่สนใจ นี่คือป้ายหอคุมกฎ การถือป้ายนี้สามารถเรียกสาวกหอคุมกฎของข้าได้ โชชิงไห่ เจ้าจงไปพากู่ซวนเฉินและหลูเสวียกลับมาที่นี่ ข้าต้องการสอบปากคำพวกเขาเป็นการส่วนตัว รับทราบขอรับ ท่านคือกู่ซวนเฉินหรอ เกิดอะไรขึ้น ศิษย์พี่หลู่เสวียแอบขอให้ข้ามาบอกท่าน เมื่อสักครู่นี้ทันทีที่พี่โมเข้าไปในห้องปรุงยา นางก็ได้พบกับผู้คนจากหอคุมกฎที่มาจับกุมท่าน หอคุมกฎเต็มไปด้วยกลอุบาย ท่านกู่ท่านควรออกจากที่นี่โดยเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงมัน โอ้ มาหาข้าเร็วขนาดนี้เลยเหรอ มาดูกันว่าหนูตัวไหนที่สร้างปัญหา เอ๋ ท่านจะไปไหน กูส่วนเฉินข้ามาแล้ว เฮ้ ดูนั่นสิ ไล่ตามเขาไป เขาคือกูส่วนเฉิน ขอรับ เจ้ากลัวและอยากจะหนีไปงั้นเหรอ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว น่าแปลกเขามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงหายไป เจ้ากำลังมองหาข้างั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้เปิดกว้างดี ข้ารอมานานแล้ว พวกเจ้าช้าเกินไป เอ๋ อา อาเดิมทีข้าคิดว่าเขามีอาวุธวิเศษจึงสามารถฆ่าฮันโชได้ แต่ทักษะดาบเมื่อกี้ทำให้ปรมาจารย์หอคุมกฎสิบคนบาดเจ็บด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นปรมาจารย์ที่ปกปิดการฝึกตนของเขา แสงดาบรูปมังกรนี้มีเสน่ห์ของศิลปะที่ไม่ธรรมดาของนิกายจีเทียน แต่มันคาดเดาไม่ได้มากกว่าของในนิกาย อ้า ความเร็วของเขาเร็วเกินไป ข้า ข้าไม่กล้าทำอีกแล้ว คิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปงั้นเหรอ ข้า ข้ามีข้อมูลเกี่ยวกับกวนซันเย่ เจ้าพูดว่าอะไรนะ ก่อนหน้านี้โหชิงโหไม่สิ เป็นลุงโหและลุงหวงที่ถามฮันโชและข้าเกี่ยวกับที่อยู่ของกวนซันเย่ จริงๆแล้วเป็นท่านที่ต้องการรู้ใช่ไหม โหชิงโหผู้นี้เข้าสู่หอปรุงยาได้ ข้าคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเขาที่จู่ๆคนสองคนก็กลายเป็นสาวกสายตรงของนิกายหากคิดอย่างรอบคอบเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดมากที่คนสองคนนั้นสนใจเรื่องนี้ในเวลานั้นมีแนวโน้มมากที่พวกเขาจะได้รับคำสั่งจากเขา ใช่ เป็นข้าเองแหละที่ต้องการรู้ เยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกต้อง แต่ทำไมข้าจะต้องเชื่อใจเจ้าด้วย ดูเหมือนว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะหลอกเขาเอ๋เดี๋ยวก่อนท่านกูท่านจะทำอะไร นี่คือแมลงพิษของเจ้าที่ได้รับการขัดเกลาใหม่จากข้าไง แย่แล้วจู่ๆข้าก็เกิดลางสังหรณ์ไม่ดี ถ้าเจ้ากินมันเข้าไปข้าจะเชื่อใจเจ้าสักหน่อยก็ได้ผู้เฒ่าหวังหอคุมกฎของท่านและหอปรุงยาของข้าไม่เคยขัดแย้งกันมาก่อน วันนี้หมายความว่าไง ท่านปู่